สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในแอปทำสไลม์นะคะทุกคน เราก็จะมาเลือกเนื้อสไลม์ก่อนเลยนะคะทุกคน เราก็จะเอาเนื้อตรงกลางนะคะทุกคน พอเลือกแล้วเราก็มาหมุนๆนะคะ พอหมุนเสร็จแล้วขอบมันก็จะเป็นสีเขียวนะคะทุกคน และตอนนี้ก็จะมาเลือกส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมของเราอันแรกก็คือครีมนะคะ พอกดเข้าไปมันอาจจะไม่มีเสียงนะคะ เราก็ต้องไปเติมเสียงเองนะคะทุกคน และส่วนผสมที่สองก็เป็นกาวนะคะ โอเคแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็ไปเลือกสี เราอยากได้สีช็อกโกแลตอะค่ะทุกคน แล้วก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะได้มันก็ไม่ใช่ดิ มันก็จะมีสีมาให้เลือกนะคะทุกคน เราก็จะเอาสีขาว แล้วก็สีอีกอันเดียวเอาสีแดงแล้วกัน เราก็จะเอาสีแดงนะคะทุกคน สีไม่สวยเลยอ่ะทุกคน เราเอาสีออกดีกว่า สีน้ำตาลช็อกโกแลตสวยที่สุด แล้วก็มาเพิ่มท็อปปิ้งนะคะ ท็อปปิ้งของเราก็จะเป็นไอศครีม เพิ่มท็อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกเราบอกให้มาเพิ่มใส่เสียงใช่ไหมคะทุกคน นี่คือจุดที่ต้องมาเพิ่มใส่เสียงค่ะ นี่ฟังเลยนะคะ เสียงเพราะมากเพราะมาก และถ้าเราไม่ถูกใจเสียงนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเสียงได้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเสียงอย่างดี แต่มันมีลูกศรให้เราหมุนทำไมอะเนี่ย ทุกคนเกมบั๊กนะคะ ทุกคนเกมบั๊กเดี๋ยวก็จะ skip ไปล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ skip มาแล้วนะคะนี่เราก็ไม่ได้ทำสไลม์อันแรกนะคะ เราทำไปสี่สไลม์แล้ว นี่อะสไลม์อันล่าสุดเสียงอย่างเนื้อดีเลยนะคะ ทุกคนเสียงเนื้อดีมาก เราลืมบอกเลยว่าแอปชื่ออะไรเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันนะทุกคน ชื่อแอปก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนไปสไลม์เนื้อที่สองเอ้ยไม่ใช่สไลม์เนื้อที่สามกันค่ะ สไลม์เนื้อที่สามก็เนื้อดีไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะ ทุกคนท็อปปิ้งก็จะเป็นแมวนะคะ และสีก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ทุกคน และสไลม์เนื้อที่สองก็จะเนื้อแบบหยาบหยาบหน่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็ท็อปปิ้งเป็นแมวถือหัวใจ ต่อไปเราก็จะไปสไลม์เนื้อที่หนึ่งเลยนะคะ สไลม์เนื้อที่หนึ่งอ่ะ มันก็จะเสียงเดียวกันกับสไลม์เนื้ออันที่สี่นะคะ ทุกคนหรือสไลม์อันที่เราทำล่าสุดนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปหน้านะคะ ทุกคนถ้าทุกคนอยากให้เราทำสไลม์อันไหนนะคะ บอกมาเลยได้เลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วย